สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผม Sam Sajjapol จาก HERO Channel ครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อครับ ครั้งที่แล้วยังทิ้งท้ายไว้เรื่องของการทดลองงาน ครับ การทดลองงานหรือ probation นะครับ มีประเด็นหลักๆ 4 ประเด็นที่ผมอยากจะมาชวนท่านคิด ชวนท่านคุย ครับ เอาละประเด็นแรกเลยครับ คำถามคือ การทดลองงานคืออะไร ลองถามตัวเองเหมือนกันก็นั่งคิดอยู่พักหนึ่ง และคิดเลยต่อไปเลยดีกว่า มันมีไว้เพื่ออะไรล่ะนะครับ หลักๆผมมองอย่างนี้ครับ การทดลองงานเนี่ย มีไว้วัตถุประสงค์เพื่อเอาไว้ดูใจ ใช้ภาษาง่ายๆเลยคือ เอาไว้ดูใจนะฮะเอาไว้ดูว่าพนักงานที่เราจ้างเข้ามาเนี่ย มีความรู้มีทัศนคติ นะฮะ มีอะไรนะฮะมีความรู้ มีทักษะมีทัศนคติก็คือ KSA นั่นเองว่าจะเพียงพอไหมที่จะ ไปต่อนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็น ประเด็นแรกเป็นเหตุผลหลักนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังก็คือ เป็นการแบ่งกลุ่มพนักงานนะครับ ก็คือพนักงานที่ผ่านทดลองงานเนี่ยเข้ามาในช่วง 3-4 เดือนเนี่ยยังไม่สามารถ contribute ก็คือยังไม่สามารถทำงานหรือสร้างผลงานได้อย่างเต็มที่ในระดับที่องค์กรคาดหวัง ดังนั้นผลตอบแทนนะครับ เงินเดือนสวัสดิการต่างๆ ก็ยังไม่ควรจะได้เต็มที่ ในมุมเชิงจิตวิทยาก็เอาละให้เป็นการกระตุ้นขยันขันแข็งหน่อย เพื่อที่จะได้ขยับขึ้นไปอีก ขั้นหนึ่งครับ นั่นครับนั่นน่าจะเป็นเหตุผลหลักนะครับสำหรับการ ที่จะทดลองงานครับ อันที่สองมีคำถามว่าแล้ว ถ้าไม่มีทดลองงานล่ะพูดง่ายว่าไม่มีข้อสัญญาเรื่องการทดลองงานไว้ใน สัญญาหนังสือสัญญาหรือในข้อบังคับ ได้ไหม ได้ครับ เพราะกฎหมายไม่ได้บังคับให้มีเรื่องนี้นะองค์กรนายจ้างตัดสินใจเองได้เลย แต่คำถามว่าถ้าไม่มีแล้ว มีข้อดีข้อเสียยังไง ข้อดีมีแน่นอนครับ ข้อดีก็คือว่าพนักงานเนี่ยเขา happy แล้วล่ะเขามาปุ๊บเขาไม่ต้องมา เขาเรียกอะไรไม่ต้องมาลุ้นนะครับ ไปต่อได้ทันทีเลย แต่ในแง่ของ องค์กรนะฮะในแง่ขององค์กรก็คือ ไม่ดีไม่มีก็ดีก็ตรงที่ว่าข้อดีก็นะเอาข้อดีก็คือ เป็นการ จูงใจให้คนมาทำงานด้วย นะครับ แต่ข้อเสีย ก็คือ ฝ่ายที่จะทำหน้าที่คัดเลือกสรรหาเนี่ยจะต้องเป๊ะนะครับ ก็คือมั่นใจเลยถึงเอาเข้ามาทำงาน เพราะว่าถ้าไม่มีข้อสัญญาว่าให้ทดลองงานเนี่ยแล้วจู่ๆจะมาเลิกจ้างเขาเอาเหตุผลอะไรมาเลิกล่ะ นั่นแหละครับ นั่นคือ ข้อดีและข้อเสียครับ และจำเป็นคำถามต่อไปครับจำเป็นต้องทำกับพนักงานทุกคนไหมก็อีกนั่นแหละคิดเอาตัดสินใจเอาได้เลยกฎหมายไม่ได้พูดถึงในทางปฏิบัติครับในทางปฏิบัติผมแชร์แบบนี้ก็คือ พนักงานระดับปฏิบัติการเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีจะเรียกว่าเกือบทั้งหมดแหละครับแต่ก็มียกเว้นบางตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่งที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะที่หายากอยู่แล้วบางครั้งก็ต้องไปเชิญเข้ามาไปซื้อตัวให้เฮดฮันไปโอ้โหไปตามล่ามากว่าจะได้นะครับนั่นคือตำแหน่งหนึ่งหายาก อีกตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งบริหารตำแหน่งสูงๆนะครับอันนี้ก็หายากแล้ว เอาเขามาแล้วมันทดลองงาน3เดือนเนี่ยมันไม่เห็นหรอกครับมันต้องทดลองงานอย่างน้อยก็ดีไม่ดีต้องเป็นปีเลยแหละนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จำเป็นต้องมีทุกคนไหมนะครับข้อดีข้อเสียอย่างที่เรียนไปครับ ประเด็นแรกผ่านไปประเด็นที่2แล้วทดลองงานเนี่ยมันต้องนานแค่ไหนล่ะ มีกฎหมายกำหนดเอาไว้ไหม เหมือนกันครับกฎหมายไม่ได้เขียนเรื่องการทดลองงานเอาไว้ว่า อะไรก็คืออยากจะให้นานแค่ไหนก็เอาที่สบายใจเลย ครับ <laughs> ใช้วัยรุ่นใช้ภาษาวัยรุ่นอีกแล้วนะครับ ก็ในทางปฏิบัติครับมันมองอยู่2แบบ 1 ใช้ระยะเวลาของ ที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยก็คือเมื่อครบ120วันเมื่อไหร่นะฮะนั่นแหละครับก็คือมักจะใช้เกณฑ์119วัน90วันนะครับใช้เกณฑ์นี้เป็นตัวกำหนด แต่ก็มีบางองค์กรนะครับใช้เกณฑ์ที่2คือไม่รู้ค่าชดเชยไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อยแค่เดือนเดียวเองเราค่อนข้างมั่นใจนะครับ นะฮะพูดง่ายว่ากล้านะ110วันโทษนะฮะ180วันหรืออาจจะ1ปีเลยก็ได้อันนี้ดูตามความเหมาะสม โดยที่ไม่ไปแคร์เรื่องค่าชดเชยนะครับ ก็มี2แนวที่จะใช้คิด นะครับเลือกเอาได้เลยครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้119วันนะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงมันมีประเด็นที่ค้างเลยพูดช้าหน่อยนะครับเหลืออีก2ประเด็นครับแล้วถ้าไม่ผ่านล่ะ ต้องทำยังไงแล้วถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ขยายระยะเวลาได้ไหม เอาถ้าไม่ผ่านโปรก่อนถ้าไม่ผ่านโปรก็คือไม่ผ่านทดลองงานเนี้ย ก็ถือว่าเลิกจ้าง คำถามคือเลิกจ้างในระยะเวลาการทดลองงานเนี่ยมัน ต้องคิดถึงอะไรบ้าง ก็คือการเลิกจ้างมีอยู่3ประเด็นครับในประเด็นแรกก็คือต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาในแง่ของค่าชดเชยนะครับในแง่ของค่าชดเชยต้อง จ่ายไหมก็อย่าให้เกิน120วันถ้าเกินก็ต้องจ่ายแน่นอน 100% แล้วถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมไหม ก็มีฎีกาตอบแล้วว่าในระยะเวลาทดลองงานเนี่ยถ้าเป็นการใช้ดุลพินิจไม่ให้ผ่านเพราะเกณฑ์ตามที่ตกลงกันไว้ผลงานไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ถือว่ายังเป็นธรรมอยู่นะครับ ก็เหลือประเด็นเดียว ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าไหม กฎหมายโทษนะฮะตรงนี้กฎหมายเขียนเอาไว้นิดหนึ่งครับในพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 17 น่าจะเป็นช่วงท้ายๆไม่แน่ใจวรรคไหน เนื่องจาก การทดลองงานเนี่ยกฎหมายเขาใช้คำว่าสัญญาจ้างทดลองงานนะครับก็เป็นสัญญาแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาและไอ้สัญญาแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาเนี่ยมันต้องมีการบอกกล่าว ซึ่งการบอกกล่าวล่วงหน้าไม่ใช่30วันนะครับย้ำไม่ได้30วันหรือ15วันตามที่เขียนไว้ในสัญญาจ้างแรงงานมันจะต้องบอกกล่าว ตามหลักกฎหมายเหมือนการเลิกจ้างทั่วไปซึ่งตรงนี้เอาไว้ติดตามอีกทีดีกว่าเนาะว่าการเลิกจ้างแล้วต้องบอกกล่าวยังไงนะครับ ครับประเด็นสุดท้ายไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจอยากจะขยายได้หรือไม่ประเด็นแรกก่อนขยายระยะเวลาทดลองงานได้ไหม ได้ครับ ผมว่าลูกจ้างเขายินยอมอยู่แล้วดีกว่าจะให้ไปเลยก็ให้โอกาสเขานะครับกฎหมายไม่ได้ห้ามอย่างที่ทราบไว้นะฮะ yes ได้ครับตอบว่าได้แต่มีคำถามว่าแล้วเราจะต้องพิจารณาเรื่องอะไรบ้างเลยว่าจะให้ผ่านกับไม่ผ่าน ก็โทษนะว่าจะให้ต่อหรือไม่ต่อถ้าไม่ต่อก็คิดไปแบบที่พูดไปตะกี้เลยก็คือ มีค่าชดเชยนั่นแหละนะครับแล้วถ้าให้ต่อแล้วจะมีค่าชดเชยไหม อันนี้ก็ต้องวัดกันนะครับว่าคุ้มไหมซึ่ง โดยส่วนตัวนะครับผม ขอเสนอว่า ถ้าไม่มั่นใจต่อไปเถอะครับมันคุ้มอยู่แล้วฮะมันคุ้มมากๆเลยคำว่าคุ้มเนี่ยคือองค์กรจะได้เป็นองค์กรที่ดีนะฮะไม่ใช่แบบโอ้โหเอาเปรียบลูกจ้างอ่ะผมมองอย่างนี้นะเพราะว่าเราจ้างเขามาแล้วเนี่ยนะครับ องค์กรมีส่วนนะครับหัวหน้างานมีส่วนนะครับโดยเฉพาะองค์กรที่ไม่มีระบบปฐมนิเทศ orientation ไม่มี induction program ไม่มี onboarding program นะครับอันนี้ยังไม่นับนะฮะความสลับซับซ้อนการเมืองภายในองค์กร ถ้าไม่มีอะไรที่มาสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ย พนักงานจะเอาตัวรอดได้ไหมโอ้โหบางคนมันต้องใช้ระยะเวลานะครับ90วัน100 119วันเนี่ยบางทีมันไม่เพียงพอต่อการเอาตัวรอดนะครับ ข้อมูลข่าวสารบางทีก็แหมนะ สรุปครับสรุปตรงนี้ก็คือเสนอว่าถ้าไม่มั่นใจว่าผ่านไม่ผ่านตัดสินใจไปเลยครับให้ผ่านหรือไม่ก็ให้เขาขยายระยะเวลาทดลองงานไปอีกนิดนึงเพื่อไปดูใจกันเพิ่มครับ เอาล่ะถ้า ตัดสินใจให้ขยายแล้วต้องทำอย่างไรล่ะ ก็เชิญเข้ามาคุยแล้วก็ทำบันทึกทำบันทึกหรือทำสัญญาเพิ่มเติมเอาไว้ว่า ลูกจ้างและนายจ้างยินยอมให้มีการขยายระยะเวลานะ ครับ แน่นอนถามว่าถ้าไม่ได้ทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นก็คือถ้าขยายแล้วไม่ให้เขาผ่าน อันนี้จะมีปัญหาเรื่องตกลงเลิกจ้างเป็นธรรมไหม นะครับแต่ถ้า ขยายแล้ว ให้ผ่านก็จบง่ายครับ ครับผมนั่นคือ หลักการทั้งการบริหารและหลักกฎหมายในเรื่องของการทดลองงานนะครับก็ลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอพอเท่านี้ก่อนก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันมาครับกลับมาพบกับผมใหม่ผม Sam Sajjapol จาก HERO Channel ครับสวัสดีครับ